เรื่องของพระเจ้าอชาตศัตรูเนี่ยความจำเป็นที่เราจะต้องรู้ก่อนว่าพระเจ้าอชาตศัตรูเนี่ยเป็นราชโอรสของพระเจ้าพิมพิสาร ซึ่งเป็นพระราชาผู้ยิ่งใหญ่ พระเจ้าอชาตศัตรูถูกเลี้ยงดูมาอย่างดีก็คือเลี้ยงดูเหมือนลูกพระราชาหรือลูกเศรษฐีก็คือทำอะไรก็ได้ตามใจตัวเอง จึงมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง และด้วยความที่ทำอะไรตามใจตัวเองมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงนี่เอง จึงตกอยู่ในแวดวงของการหลงผิดโดยที่มีอาจารย์ก็คือพระเทวทัตได้เข้ามาเป็นอาจารย์ เพราะเกิดเห็นอิทธิฤทธิ์ที่พระเทวทัตเนี่ยได้แสดงอิทธิฤทธิ์ด้วยการบรรลุฌานแล้วก็สามารถเหาะเหินเดินอากาศได้ แล้วก็สามารถที่จะทำอะไรที่เหมือนกับแสดงฤทธิ์ได้ พระเจ้าชาติศัตรูก็เกิดความเลื่อมใสและก็นับถือเป็นอาจารย์ และโดยที่สุดนี่พระเจ้าชาติศัตรูเองโดยตัวพระองค์เองก็ได้สำเร็จโทษพระเจ้าพิมพิสารผู้ที่เป็นบิดา แล้วก็ขึ้นครองราชย์ต่อจากนั้นมา แล้วก็ตรากตรำงานต่างๆ โดยมีพระเทวทัตเนี่ยเป็นที่ปรึกษาก็ทำให้เดินทางผิดหลงทางผิดจนกระทั่งทำปิตุฆาตในที่สุดผลกรรมก็เกิดขึ้นหลังจากที่ได้ขึ้นครองราชย์พระองค์ก็ไม่รู้สึกปลอดภัย นอนก็ไม่หลับกระสับกระส่ายเรียกว่ากินไม่ได้นอนไม่หลับเกิดผวาจนกระทั่งถูกเข้าใจว่าเป็นโรคประสาทหรือเรียกว่าพระราชาบ้านั่นเอง แต่พระองค์ก็ยังมีสติอยู่ก็ได้ไปสอบถามได้ไปหาผู้ที่มาแก้ปัญหาเพื่อที่จะคลายปมในใจ ก็ไม่สามารถที่จะทำให้พระองค์มีจิตที่สงบสุขลงไปได้ เพราะความเป็นทุรราชหรือทรราชเนี่ยมันถูกประกาศและก็ถูกประนามจากประชาชนผู้ที่เห็นพฤติกรรมของพระองค์ตั้งแต่ต้นมาจนถึงปัจจุบัน แต่ในที่สุดพระองค์ก็จะถึงเพลาที่จะปลดผนึกของจิตใจลงได้ ก็จึงคิดที่จะไปเฝ้าพระพุทธเจ้า การที่จะไปเฝ้าพระพุทธเจ้าก็ถือว่ามีโชคอยู่บ้าง เพราะพระองค์มีหมอชีวกโกมารภัจเป็นสหาย ซึ่งหมอชีวกนี้ก็มีความใกล้ชิดกับพระพุทธเจ้า โดยเป็นหมอประจำของพระพุทธเจ้า ดังนั้นจึงได้เสนอแนะแล้วก็ชักชวนให้ไปเฝ้าพระพุทธเจ้า เพื่อปลดผนึกกรรมที่มันเกาะกลุ่มจิตใจ ซึ่งจะต้องติดตาม